โอเค สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ ก็คลิปวิดีโอน้ำหอมในวันนี้เนี่ย ผมจะมาเปรียบเทียบ The Best of Prada L'Homme Flankers นะครับ ก็คือ Prada L'Homme เนี่ยเขาจะมีออกมา 3 ตัวนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น Prada L'Homme ปกติ จะเป็น Prada L'Homme L'Eau จะเป็น Prada L'Homme Intense แล้วก็ มีอีกเลยเป็น Prada L'Homme L'Eau Water Splash อะไรพวกนี้แต่ว่าผมก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าวันนี้จะเอาเป็น 3 ตัวหลักๆของลายนี้ของเขาแล้วกันนะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบนะครับว่ามันเหมาะกับใครกลิ่นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ยังไงบ้าง ส่วนตัวผมชอบกลิ่น ตัวไหนบ้างก็ก่อนจะเข้าไปรับชมวิดีโอนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญก็คือกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันได้เลยครับ ผมขอเริ่มที่ตัว original ของเขาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ Prada L'Homme ผมมีขวดเต็มด้วยนะครับ คือ อย่างที่รู้กันแหละว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมก็น่าจะชอบแล้วก็เป็นน้ำหอมขวดแรกเลยที่ผมก็blind buy ด้วยไม่เคยลองมาก่อน แล้วก็ ตอนแรกก็รู้สึกว่าไม่ชอบ มันมีความแบบเปรี้ยว มันมีความแบบ ไอริสที่เปรี้ยวๆอะไรพวกเนี้ยอาจจะเป็นที่อุณหภูมิในร่างกายของผมตอนนั้นด้วย คือมันแบบอาจจะร้อนหรือมันอาจจะแบบอึดอัดอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าพอใช้ไปใช้มาเรื่อยๆมันก็เริ่ม grow on me grow เติบโตไปกับผมมากขึ้นแล้วก็เป็นกลิ่นที่ชอบ แต่ส่วนตัวแล้วว่าผมอยู่กับอากาศร้อนๆมากกว่า อยู่กับอากาศที่แบบว่ากลางแจ้ง ไม่ได้อยู่ห้องแอร์มากเท่าไหร่นะคือมันอาจจะแบบ ถ้าฉีดกลางแจ้งก็อาจจะแบบไม่ได้ฉีดเยอะอะไรมากขนาดนั้น อย่างที่รู้กันว่าผมบอกไปแล้วว่า ถ้าฉีดกับอากาศกลางแจ้งสำหรับผมเองอ่ะมันจะมีความแบบกลิ่นเปรี้ยวๆแล้วก็กลิ่นแบบว่าไม่ค่อยโอเค แบบไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสำหรับผมเองมากเท่าไหร่ผมก็เลย ไปได้ตัว Prada L'Homme L'Eau มาแล้วก็ค่อนข้างจะถูกใจด้วย แต่ว่าตัวเนี้ย พนักงานออฟฟิศพนักงาน วัยเรียนอย่างผมก็สามารถใช้ได้แล้วแล้วก็งานวิธีการอาจจะไม่ค่อยเหมาะมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะ safe safe ไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบว่าเรียกร้องหรือว่าดึงดูดความสนใจอะไรมากขนาดนั้น เป็นกลิ่นที่ safe เป็นกลิ่นที่สะอาด เป็นกลิ่นที่มีความหรูหราก็ถือว่าแบบตอบโจทย์ถ้าใครอยากจะมีน้ำหอมคนเดียว แล้วก็อยากจะมีน้ำหอม safe safe ฉีดได้ทุกวันฉีดแล้วไม่ได้ทำให้คนอื่นรำคาญหรือว่าฉีดแล้วคุณก็โอเคด้วยอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันดีแล้วก็เหมาะกับอากาศ ค่อนข้างจะเย็นไม่ได้ร้อนมากไม่ได้เย็นมากด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำหอมที่กลางๆ แล้วก็ เป็นน้ำหอมที่ควรมีติดบ้านทุกคนนะครับ ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าอยากได้กลิ่น safe safe เลยเนี่ย Prada L'Homme ก็ตอบโจทย์นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดี performance ก็โอเคนะ performance ไม่ได้แย่เลย ก็สามารถพกขวดอย่างนี้ไปฉีดก็ได้ มันก็เป็นขวดที่แบบว่าไม่ได้อะไรมากหรือว่าจะพกหลอดแบ่งไปฉีดก็ได้ระหว่างวันผมก็คิดว่ามันอีกตัวหนึ่งที่โอเค แล้วก็ถามว่า เป็นกลิ่นที่พนักงานออฟฟิศต้องมีเป็นกลิ่นที่พนักงานออฟฟิศต้องมีนะครับสำหรับตัว Prada L'Homme เนาะก็เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันก่อนดีกว่า ก็คือ Prada L'Homme L'Eau เป็นกลิ่นเนี่ยผมชอบมากที่สุดแหละ ก็คือทำไมถึงชอบมากที่สุดเพราะว่า มันค่อนข้างจะเข้ากับตัวผมมากที่สุด เพราะว่า ผมอยู่กับอากาศที่มันค่อนข้างจะร้อนแล้วก็ ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์อะไรมากมายขนาดนั้น แล้วก็ คือมันเป็นกลิ่นที่ มันถูกกับสเปคของผม มันถูกกับจริตของผม แล้วก็ถูกกับ สถานการณ์ของผมที่ผมต้องเรียนกับอะไรที่ไม่ได้ห้องแอร์มากๆ แล้วก็ไม่ได้ร้อนมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่คือผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้ร้อนอยู่แล้วแหละแต่ถ้าฉีด Prada L'Homme ในอากาศที่มันร้อนแล้วเนี่ย มันก็จะไปกันใหญ่เลยถูกไหมแล้วก็ไปเจอ Prada L'Homme L'Eau เนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ยมันค่อนข้างจะตอบโจทย์ผมด้วย ด้วยความที่มันจะมีความสดชื่น เพิ่มความสดชื่นขึ้นมา เพิ่มความ citrus ขึ้นมา แต่ก็ยังมีความโน้ตของแบบไอริสที่ ยังชัดอยู่ยัง ไม่ได้แน่น แต่ว่าก็ยังชัดอยู่ยังมีความไอริสอยู่ แล้วก็มีดอกอื่นๆดอกลาเวนเดอร์อื่นๆที่เติมเต็มทำให้รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่สดชื่นใช้ง่ายมากกว่าสำหรับตัวผมเองนะเพราะว่าผมอยู่กับอากาศร้อนๆแล้วก็ฉีดตัวเนี้ยไม่ได้รู้สึกอึดอัดไม่ได้รู้สึกแน่นจมูกหรือว่าแบบไม่ได้รู้สึกรำคาญอะไรเลยนะครับก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่มาถูกจริตกับผม แล้วก็ performance อาจจะลดลงมาจาก Prada L'Homme สักนิดนึง แต่ว่าก็ใกล้เคียงกันไม่ได้หนีห่างกันมากแล้วก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ ราคาแตกต่างกันนิดหน่อยไม่ได้เยอะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก แต่ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมชอบ ถ้า อันเนี้ยพนักงานออฟฟิศพนักงานใส่เด็กมหาลัย หรือพนักงานออฟฟิศหรือว่า CEO ที่ทำงานอยู่ในห้องแอร์อันนี้ก็จะเหมาะกับเด็กกิจกรรม หรือว่า คนที่ต้องออกไปทำงานตามไซต์งานไปตามไซต์ก่อสร้างเป็นผู้รับเหมาหรือว่าเป็นสถาปนิกที่แบบออกงานกลางแจ้ง หรือว่ากิจกรรมคนทำกิจกรรมที่ออกงานกลางแจ้งผมก็คิดว่าเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ safe ค่อนข้างที่จะสดชื่น ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่safe safe แล้วก็สบายแล้วก็มีความสดชื่นด้วยถ้าได้กลิ่นก็จะ refreshing คุณของคุณได้เลยนะครับสำหรับตัว Prada L'Homme L'Eau เนาะมาอีกตัวต่อไปนะครับก็คือ ตัวสุดท้ายก็คือ Prada L'Homme Intense นะครับ ผมฉีดไปแล้วแหละทำคลิป วันนี้อัดคลิป3คลิปนะครับ ก็จะแบบฉีดไปแล้วเนาะ ก็ยังมีความแบบ ความแน่นความทึบอยู่เนาะประมาณน่าจะประมาณ 10-20 นาทีได้แล้วแหละ ก็ยังสัมผัสได้ถึงความแบบความแน่นความทึบความแบบอับๆนิดนึง แต่ว่ามันก็ลดลงแล้วแหละแล้วก็มันเป็นกลิ่นที่ จะบอกว่า มันก็เป็นคนที่โตมากขึ้นสำหรับมากกว่า Prada L'Homme แล้วก็ Prada L'Homme L'Eau มันเป็นกลิ่นที่ เหมือนคนที่ทำงานไปแล้วสัก 5-6 ปี แล้วอยากได้น้ำหอมที่ตัวเองคือตัวเองแบบว่าต้องใส่ต้องฉีดเป็นงานทางการมากขึ้นอ่ะมีงานทางการเข้ามามากขึ้น หรือว่ามีงานที่อาจจะต้องไปเข้าพิธีการหรือว่าต้องไปสังสรรค์ที่มันมีความภูมิฐานมันมีความแบบอัปเกรดงานอัปเกรดสถานที่ขึ้นมานิดนึง คุณก็อาจจะต้องการน้ำหอมที่มีความ แน่นมีความทึบมีความแบบว่า มีความภูมิฐานดูแบบว่ามีความมั่นใจดูแน่นๆแต่แน่นในที่นี้มันไม่ใช่แน่นที่ไม่ดีนะแต่ว่าแน่นในที่นี้มันดูแบบว่ามันดูทำให้คุณดูลุกเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นดูคุณมีความแบบน่าเชื่อถือดูมีความ classify ประมาณนึง ใช่มันมีอะไรประมาณนั้นแล้วก็ performance ผมให้ตัวเนี้ยดีที่สุดละกันแล้วก็ มันก็ไม่ได้หนีห่างกันมากนะสำหรับในเรื่องของ performance นะแล้วก็ การกระจายตัวก็ถือว่าพอๆกันเลยนะครับถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุดผมก็ต้องตอบว่าชอบตัว Prada L'Homme L'Eau อะไร แล้วก็มันเป็นกลิ่นที่ถูกจริตกับผมแล้วก็ถูกต้อง <laughs> ถูกใจผมมากที่สุดแล้วก็ Prada L'Homme L'Eau เอ้ย Prada L'Homme ปกติก็ถือว่าผมจะใช้สำหรับวันที่ผมต้องไปเรียนในอากาศเย็นๆหรือว่าต้อง ไปเข้าประชุมนานๆหรือว่าต้องแบบต้องการกลิ่นที่ safe ไม่ได้รุนแรงมากหรือว่าแบบมีเพื่อนนั่งใกล้ผมเนี่ยผมก็ฉีดกลิ่นเนี้ยก็ถือว่าโอเคปลอดภัยไม่ได้ทำให้คนอื่นรำคาญด้วย มาเรียงตามสถานการณ์แล้วกันว่าสถานการณ์เนี้ยมันเหมาะกับ อะไรมากที่สุดสำหรับตัวพนักงานออฟฟิศสำหรับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่า นักเรียนนักมหาลัยนักศึกษาที่ห้องอยู่ในห้องแอร์เย็นๆห้องเลคเชอร์หรือว่าไม่ได้ออกไปที่ร้อนๆมากก็แนะนำเป็น Prada L'Homme นะครับเป็นกลิ่นที่ safe แล้วก็ถ้าออกกลางแจ้งอย่างผมเองหรือว่าเป็นคนที่ทำงานกลางแจ้งเป็นนักกิจกรรมที่ออกงานกลางแจ้งหรือว่า ใส่ไปยิมใส่ไปฟิตเนสก็ยังได้เลยก็คือเป็น Prada L'Homme L'Eau แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นลุคที่โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นดูเป็น คนที่ทำงานมาแล้วหลายหลายหลายปีแล้วแล้วต้องการน้ำหอมที่ฉีดไปงานพิธีการได้หรือว่าฉีดไปสังสรรค์ที่ ลูกค้าของคุณค่อนข้างจะมีอายุหรือว่าค่อนข้างที่จะ มี อาจจะต้องแบบต้องการ ไป pitch งานหรือว่าไป brief งานที่ค่อนข้างจะ สำคัญสำคัญอะไรพวกนี้ผมคิดว่า Prada L'Homme Intense ค่อนข้างจะเหมาะแล้วก็ อาจจะต้องเป็นอากาศที่ โปร่งๆนิดนึงอาจจะต้องเป็นอากาศที่เย็นนิดนึง ก็ถือว่าเหมาะกับ Prada L'Homme Intense นะครับก็ถือว่า3ตัวมันเป็น3ตัวที่ มันมีโน้ตของไอริสมันมีโน้ตของดอกลาเวนเดอร์มันมีโน้ตของแบบอื่นๆที่มีความหรูหรา มีความดูแพงอยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วก็อาจจะแบบว่าเพิ่มความสดชื่นเพิ่มความทึบเพิ่มความแน่นอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับ ส่วนตัวแล้วก็คือชอบ Prada L'Homme L'Eau แหละมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะถูกกับผมแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมค่อนข้างจะโอเค ที่จะใช้มันมากที่สุดแล้วนะครับส่วน คลิปนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากจะสนใจลอง Prada L'Homme แล้วกันผมก็มาแนะนำ3ตัวที่ผมคิดว่า ผมมีในตอนนี้แล้วก็คิดว่ามันน่าจะอาจจะตรงใจกับหลายๆคนละกันนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันแล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Smart Shirt เหมือนเดิมนะครับเป็นเสื้อแขนสั้นคอผ่านะครับเนื้อผ้าดีคุณภาพดีราคาเป็นกันเองมากๆนะครับก็คลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของอะไรก็ต้องรอติดตามกันละกันนะครับสำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ